Vios เข้ามาใหม่ครับคุณผู้ชม คันนี้เป็น 1.5 รุ่น Mid ปี 20 เลยนะครับ ผลิตปี 20 เลยไม่ใช่ 19.20 นะ รถหน่วยงานของ True Leasing ครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับ รถเข้าศูนย์มาตลอด maintenance ศูนย์ทุกหมื่นโลทุก 6 เดือน คลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมา QC รถกัน รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลย ยังมีริ้วมีรอยอยู่ จะมาชี้ให้ดูว่าโครงสร้างเดิมๆเกรด A ดูยังไงนะครับ คันนี้มีริ้วมีรอยตรงไหนที่จะต้องเก็บ รับได้หรือไม่ได้ยังไง ตามกันไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ ถ้าสนใจดูให้จบและเห็นทุกรายละเอียดของตัวรถแน่นอนนะครับ ต่างจังหวัดก็ออกได้เหมือนกันนะครับ ตามกันไปดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่สนใจ Vios มือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมบิว Vios มือ2พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะอีกหนึ่งคันมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ Vios เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะครับ ทะเบียนตามนี้ 6235 นะฮะเป็น Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2020 นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะได้เป็นตัวปี 2020 เลย จริงๆโฉมเนี้ยและที่เปลี่ยนชื่อเรียกมาเป็น Entry Mid High เนี่ยมันจะเริ่มผลิตตั้งแต่ปี 19 นะครับ คันนี้นะแต่คันนี้ผลิตปี 20 นะครับ เป็นรถปี 20 แท้ๆเป็นรถปี 20 แท้ๆเลยนะครับ เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะฮะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะ สภาพนี้คือสภาพแรกรับตั้งแต่เมื่อวานนะ เพิ่งรับเข้ามาตอนเย็นนะครับ ก็คือประมูลได้มานะครับ รถมาจอดที่เพชรยนต์เมื่อวานตอนเย็นนะฮะ วันนี้ผมรีวิวให้พี่ๆได้ดูนะครับ จะได้ คลิปนี้ผมตั้งใจว่ามา QC รถไปพร้อมๆกับพี่ๆทุกคนเลยว่ารถเนี่ยมีแลกรับเนี่ยมีตำหนิตรงไหนไหม มีชิ้นส่วนไหนที่จะต้องปรับสภาพเพิ่มเติมไหมนะฮะ ตรงนี้เราจะได้ดูกันตั้งแต่ สภาพรถที่เป็นสภาพรถแรกรับเลย ถ้าพี่ๆท่านไหนมองว่าโอเครับได้ และราคานี้รับได้ สภาพนี้โอเค บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่ๆได้ตัดสินใจกันนะครับสำหรับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2020 นะ เป็นผลิต 20 แท้ๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า 19.20 นะ เป็นปีผลิต 20 เลยนะครับ เลขไมล์ครับ 99,000 โลกับอีกหลักร้อย เดี๋ยวไปดูหน้ารถกันว่า มันเท่าไหร่กันแน่นะฮะแต่ 99,000 ผมจำได้ไม่ผิดแน่นอนนะครับ ราคาอยู่ที่ 379,000 คุณผู้ชม ถ้าสังเกตนะ คันที่แล้วผมขายอยู่ 389 นะฮะ วันนี้คันนี้ถูกกว่าเดิม 10,000 บาทนะครับ 379,000 ถ้าราคาป้ายแดงเนี่ย ป้ายแดงขายอยู่ที่ 725,000 วันนี้หั่นกว่าครึ่งนะครับ ราคาหายไป 50% มีคนขาดทุนให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วสำหรับการซื้อรถยนต์มือสอง นี่คือความคุ้มค่าและที่สำคัญไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,400 บาทนะครับ ตัวรองท็อป Vios รุ่น Mid ปี 20 ผ่อนเริ่มต้น 6,400 ไมล์ 99,000 ไมล์ไม่ถึงแสนนะ ถือว่าคุ้มค่าทุกการใช้งานเลย และรถพวกนี้เป็นรถหน่วยงาน คันนี้เป็นรถหน่วยงานของ True Leasing นะครับ บอกได้เลยนะ ผมกล้าพูดเลย ไม่เป็นไร ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับ เป็นรถหน่วยงานของ True Leasing นะครับ สังกัดเดิมเป็น True Leasing เลย มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ True Leasing ก็ เขาเรียกว่า True Leasing เนี่ยก็ซื้อสดไปเลยนะครับ เป็นรถของ True Leasing โดยตรงสำเนาเล่มระดับที่ 1 เป็น True Leasing นะ คันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเลย รถผ่านการ maintenance ศูนย์มาตลอดนะครับ ทุกหมื่นโล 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 พวกนี้เขาจะเรียกเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลอยู่แล้ว หรือทุก 6 เดือน เป็นในเรื่องของการการันตีตัวรถด้วยว่าเกรด A คุณภาพนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเพชรยนต์เนี่ยเราคัดรถเกรด A มาอยู่แล้ว แต่วันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ผมพาคุณผู้ชมมาดู บางทีได้ดูตอนปรับสภาพเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้คือสภาพตอนที่ยังไม่ปรับสภาพยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ล้างขัดสีริ้วรอยยังมีให้เห็น เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีริ้วรอยตรงไหนบ้าง หัวน็อตเม็ดอาร์คผมไล่ให้ดูเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะครับโครงสร้างรถเกรด A เป็นยังไง ถ้าสนใจเบอร์โทรหน้าคลิปครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผมเนี่ย add ไลน์ได้เป็นทั้งเบอร์ส่วนตัวแล้วก็ไลน์ส่วนตัวเลย เรียกว่าเป็นเบอร์เป็นไลน์ที่ใช้กับครอบครัวเลยนะครับก็จะยิงตรงหาผมโดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมินผ่านโอเปอเรเตอร์คนไหนสำหรับใครที่สนใจติดต่อหาผมได้โดยตรงเลยนะครับก่อนจะเข้าไปดูกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำด้วยว่าดูตรงไหนรถดูยังไงนะครับ กดไลค์ให้หน่อยครับกดติดตามให้ด้วยนะครับและเดี๋ยวไปดูกันนะครับเริ่มที่ด้านหน้าก่อน สำหรับคันนี้นะแผลแรกที่ผมเห็นนะครับในส่วนที่เราจะต้องเก็บงานเพิ่มเติมนะครับเก็บงานรถทุกคันผมต้องแจ้งแบบนี้เนี่ยรถทุกคันที่จอดอยู่450คันนะครับเราปรับสภาพทุกคันนะครับผมไม่ได้ขายพี่ๆแบบนี้นะ ผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยพี่มีรอยนะพี่ไปเก็บเอาเองเปล่านะครับราคา 379,000 ผมเก็บงานให้รอบคันเรียกว่าเหมือนได้ป้ายแดงเหมือนทุกๆคันที่ผ่านมาที่ขายออกไปนะครับถ้าพี่ๆติดตามอยู่จะเห็นอยู่ว่าในช่องผมเนี่ยขายแต่ Vios ขายแต่ Yaris อยู่แล้วซะส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่าผมรวม Vios กับ Yaris ไว้ในช่องนี้อยู่แล้วนะ บิว Vios มือ2 บิว Yaris มือ2ทั้ง2ช่องนี้นะครับก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยแผลแรกที่ยังต้องเก็บก็คือกันชนนะครับกันชนก็ทำสีนะครับทำสีเพราะมันเป็นรอยในเรื่องของรอยถากนะอาจจะไปเกยฟุตบาทมาหรือ ไปถากกำแพงอะไรมาสักนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องปกติมันไม่ได้มีการชนหนักอะไรชิ้นนี้เป็นชิ้นพลาสติก มันก็เก็บงานสีได้ปกติขัดสีเอา เก็บสีเอาเป็นเรื่องธรรมชาติพวกรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ปกติทั่วไปนะครับตำหนิแรกที่เห็นคือตรงนี้นะฮะที่2นะครับก็จะมีในเรื่องของฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงจะมีรอยสะเก็ดหินมานะจะมีรอยกระเทาะหินมาเล็กน้อยนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะต้องเก็บงานนะครับนี่ เดี๋ยวจะต้องเก็บงานนะฝากระโปรงนิดหน่อยนะครับก็เป็นเรื่องการใช้งานปกติทั่วไปสำหรับรถยนต์มือสองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทุกคันแหละเนาะพวกรอยสะเก็ดหินเนี่ยมันเจอปัญหากันอยู่แล้วนะครับตรงนี้เราก็ต้องเก็บเพิ่มเติมให้เราไม่ได้ปล่อยไว้สภาพแบบนี้อยู่แล้วนะครับล้างขัดสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเก็บริ้วเก็บรอยเก็บรอยสะเก็ดหินให้เรียกว่าเหมือนได้น้องๆป้ายแดงไปใช้งานนะครับมาดูแก้มฝั่งนี้กันนิดนึงแก้มฝั่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแก้มเดิมๆบางๆแก้มเดิมๆบางๆสีผิวพรรณสวยงามนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้เดี๋ยวไปล้างขัดสีก็จบเลยนะครับขยับมาด้านนี้ด้านขวานะไม่มีอะไรละนะไฟหน้าเดิมๆเลยนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์โคมสวยใสนะฮะแก้มนะครับแก้มฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะตรงนี้นิดนึงนะครับที่เป็นรอยกระเทาะนะครับนี่ ที่เป็นรอยกระเทาะนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเก็บงานไร้งานให้เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ปัญหาไม่ได้บุงไม่ได้บุบอะไรมานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ไปล้างขัดสี เก็บงานสีผิวพรรณเล็กน้อยนะครับ ประตูคือเดิมๆเหลี่ยมสันเดิมๆไม่มีลักยิ้มอะไร ถือว่าผ่านในระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าผมสบายใจที่จะถ่ายรีวิวให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ จะได้เห็นว่าอ่ะคันนี้คุณผู้ชมชอบแล้วปี 20 ด้วย ไมล์ 90,000 กว่าเอง แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย 379,000 ผ่อนอยู่ 6,400 นะครับ สนใจสภาพรถมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับให้กริปมันจะสวยกว่าเดิม เป็นอีก 2-3 เท่าตัวนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็รีบติดต่อมาก่อนนะครับ เพราะว่าผมถ่ายให้ดูตั้งแต่แรกรับเลย แม็กครับ แม็กเดิมอัลลอย ฝั่งนี้ไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับ แม็กเดิมอัลลอยไม่มีริ้วรอยอะไร ยางเป็น Firestone นะครับ Firestone ปี 22 นะครับ ยางเป็น Firestone ปี 22 ดอกยางร่องยางใช้ได้นะดูดอกยางร่องยางลึกๆนะแน่นๆ ดอกยังไม่สึกไม่หลออะไร ใช้งานได้ระยะหนึ่งนะสักประมาณ 2 ปีได้นะปี 2 ปีได้ เบ้าโช้คซุ้มล้อฮะเดิมๆนะครับ เพิ่มเติมคือเดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับ เพราะอันนี้มันจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนอะไรอยู่นะครับ เบ้าโช้คเดิมๆซุ้มล้อเดิมๆไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็จะมีแก้มชิ้นนี้ที่จะต้องเก็บงานนะครับ พวกริ้วรอยเล็กน้อย กระจกมองข้างครับ ปรับพับไฟฟ้ากระจกด้านหน้า บานหน้าเดิมแท้โตโยต้าอะคูติกการ์ดกระจกบานเดิมไม่มีปัญหาอะไร ภาษีพรบมีให้ยาวนะครับ ต่อให้หมดทุกคันอยู่แล้วตรงนี้นะ ประตูฝั่งนี้ โอเคนะครับรวมๆนะครับผิวพรรณต่างๆ รวมๆโอเค ก็ไปขัดสีปกติทั่วไป ไม่ได้มีตำหนิใหญ่อะไรให้ต้องเก็บงานเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ล้างขัดสีก็จบนะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับโตโยต้าทุกบานเลยทุกบานนะ379,000 คุณผู้ชมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 นะครับเบาะเนี่ยฝั่งคนขับถอดไปทำสปานะครับทำสปาตรงไหนจะเป็นตรงปีกเบาะส่วนใหญ่ที่ผมแจ้งอยู่แล้วนะครับปีกเบาะมันจะยุบยวบแบบนี้นะ อันนี้มันน้อยไม่เป็นไรนะครับส่วนอันคนขับเนี่ยมันนั่งเยอะมันคนขับมันเขาเรียกว่าใช้งานตลอดอยู่แล้วนะครับปีกเบาะมันก็จะยวบแล้วก็ไปเก็บงานทำความสะอาดให้เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นด้วยดูโครงสร้างของพื้นรถนะครับมีสนิมไหมเดี๋ยวได้เห็นกันคลิปนี้อยู่แล้วนะครับดูทีเดียวให้สบายใจนี่หัวน็อตเสาบีเดิมๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับไม่มีตำหนิเลยแผ่นเพจครับปี 20 แท้ๆนะครับจดผลิตเดือนกุมภาเลยปี 20 เลยนะครับ นะคันนี้ก็ผลิตปี 20 เลยแท้ๆนี่เม็ดอาร์คขออภัยหัวน็อตเดิมๆนะครับไล่ประตูฝั่งซ้าย 379,000 Vios 1.5 รุ่นมิดปี 20 นะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะนะฮะหัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆ นะครับนี่สวยๆสีผิวพรรณไม่เป็นเปลือกส้ม สวยงามนะครับสำหรับประตูฝั่งซ้ายโอเคผ่านตรงนี้นะฮะหัวน็อตแก้มนะครับยังเดิมๆไม่เคยขยับอะไรนะครับภายในค่อนข้างจะสวยงามนะครับเบาะหนังเนี่ยผิวพรรณโอเคนะครับไม่มีตำหนิติเตียนอะไรผิวหนังแน่นๆเลยแต่จะมีปัญหาในเรื่องปีกเบาะฝั่งคนขับอยู่แล้วเราก็เก็บงานให้ปกตินี่ QC Part คุณผู้ชมรถเข้าศูนย์ผ่านการ maintenance ตลอดเลยนะครับนี่ 90,000 โล 80,000 โลเนี่ยเห็นไหม 92,000นี่ 82,000มันจะเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลเห็นไหมฮะเข้ามา 82,000นะเข้ารอบ 92,000นะครับเข้าอีกทีตอนไมล์ 103,000นะอันนี้ QC Part ก็ระบุมาตลอดนะครับ ถือว่าสบายใจได้นะตรงนี้พวงมาลัย multifunction เดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับอีกทีนึงนะครับไล่โครงสร้างให้คุณผู้ชมดูก่อนนะสำหรับใครที่ซื้อรถมือสองเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่ผิวพรรณภายนอกอย่างเดียวมันต้องดูถึงข้างในด้วยนะครับว่าโครงสร้างเดิมหรือเปล่าบางทีข้างนอกสวยวับเลยแต่เปิดแงะออกมานะเนี่ยดึงตะเข็บออกมาสมมติข้างนอกสวยวับเลยนะครับดึงเม็ดอาร์คออกมาปึ้งเม็ดอาร์คไม่มีเลยทำไงนะครับอย่างนั้นมันก็ไม่สวยแล้วถูกไหมฮะไม่ใช่แค่ดูแค่ภายนอกอย่างเดียวนะครับภายนอกเนี่ยมันเป็นส่วนที่ทำได้หมดเลยถูกไหมฮะแต่ภายในเนี่ยนะฮะมันต้องเดิมๆแบบนี้นะครับสวยทั้งนอกสวยทั้งภายในแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับซื้อกับผมบิวเพชรยนต์นะฮะ 085-536-6287 นะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับปรึกษาได้คันนี้ปี 20 ด้วยนะครับผลิต 20 เลยนะครับรอคลิประบบโรงงานอยู่ครบถ้วนแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆยาวลงไปเลย 379,000 คุณผู้ชมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,400 ต่างจังหวัดออกรถได้นะครับลูกค้าผมเนี่ยอยู่ใต้อยู่เหนือเพียบเลยนะเหนือสุดใต้สุดก็ออกกับผมนะครับ ก็มีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับไม่ต้องเดินทางมาดูรถเองก็ได้นะครับหรือใครสะดวกมาดูเองก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่ที่ผมถ่ายละเอียดละเอียดแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าพี่ๆหลายคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมเชื่อว่าสมมติอยู่เชียงใหม่อยู่สุราษฎร์ลูกค้าผมเดินที่แล้วอยู่สุราษฎร์ประมาณ5เคสนะฮะอยู่สุราษฎร์มาหมดเลยนะครับเขาคงไม่สะดวกมาดูรถหรอกถูกไหมฮะ เขาก็ดูผ่านคลิปนี้แหละผมก็รีวิวให้ดูแบบชัดๆแบบนี้นะครับก็ถือว่าดูแล้วเขาเห็นรถเหมือนมาดูรถเหมือนมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับเขาสบายใจผมแงะให้ดูทุกซอกทุกมุมสบายใจจบจองผมพาผมส่งไฟแนนซ์ให้ไปเซ็นที่สุราษฎร์ก็มารับรถอะไรกันมันก็ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกแบบนี้แล้วกันว่าซื้อรถได้ทุกจังหวัดแล้วก็ได้ทุกอาชีพนะครับแต่กลุ่มอาชีพที่ซื้อง่ายสุดก็คือข้าราชการพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจนะครับตรงนี้ได้ในเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษด้วยแล้วก็ฟรีดาวน์ได้แทบจะ 100% เลยนะครับแทบจะไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมายอาชีพอื่นออกได้ไหมออกได้ครับแต่ก็เราต้องมาคุยกันนิดนึงนะสมมติค้าขายเงี้ยขายอะไรขายได้วันละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่เราต้องมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็ต้องโทรเข้ามาปรึกษาผมดีกว่านะครับไม่ต้องคิดว่าตัวเองจะซื้อไม่ได้นู่นนี่นั่นนะครับจริงๆหลายคนเนี่ยมองว่าตัวเองซื้อรถไม่ได้จริงๆผมพาซื้อไปหลายคันแล้วนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับด้านหลังมาดูกันนิดนึง กันชนท้ายครับอันนี้น่าจะเป็น รอยเปื้อนเฉยๆอันนี้รอยเปื้อนเฉยๆเนี่ยผมขูดให้ดูเลยนะครับรอยเปื้อนเฉยๆไหมฮะตรงนี้ล้างขัดสีออกไม่มีปัญหาอะไรนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดนะครับตรงนี้ก็รอยสติกเกอร์ ขัดสีออกไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องเก็บอะไรนะครับด้านหลังเดิมไม่เดิมเดี๋ยวแกะให้ดูฝากระโปรงนี่มีริ้วมีรอยนะนี่ก็ต้องเก็บงานเนี่ยต้องไปปั่นนะขัดสีกันปกติทั่วไปนะครับฝาเดิมไหม มาเช็คกัน นะครับฝาเดิมนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับฝาเดิมๆแบบนี้นะฮะซีลเดิมเล็บจิกเข้า ซีลเดิมๆเล็บจิกเข้าแบบนี้ไฟท้ายด้านหลัง นี่สวยๆนะครับ นี่สแตนเล่นะครับเดิมๆโตโยต้าเลยสแตนเล่สองฝั่งไฟท้ายเดิมๆนะครับคานหลัง นี่หัวน็อตเม็ดอาร์คนะครับคานเดิมๆสวยๆงามๆแบบนี้ เม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยคันนี้คุณผู้ชมรถหน่วยงานนะครับรถหน่วยงานในข้อดีคืออะไรอย่างที่ผมแจ้งไปคือประวัติศูนย์เขามีให้ตรวจสอบได้เนาะแล้วก็การันตีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเพราะว่ารถพวกนี้เข้าศูนย์ตลอดประวัติมันมีอยู่มีให้ดูอยู่แล้วนะครับและรถทุกคันเนี่ยผมตรวจสภาพรถให้ฟรี274จุดนะครับขึ้นแพลตฟอร์มให้เป็นใบ cer ตัวรถเลยว่ารถเราคุณภาพ5ดาวนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำซีลทางมะพร้าวเดิมๆแผ่นแดมซีลขาวๆเนี่ยทางมะพร้าวสีเปลือกไข่เนี่ยนะฮะขาวๆยาวแบบนี้นะครับรถเดิมๆถ้าไม่เดิมดูยังไงอ่ะไอซีลทางมะพร้าวสีขาวตรงนี้นะครับมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือโดนพ่นสีมานั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือเดิมๆไม่มีปัญหาอะไร คือมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบ สวยๆ 379,000 คุณผู้ชมดูโครงสร้างเป็นไง สวยไหมซีลทางมะพร้าวลากยาวมาเลย นะครับใช้งานได้นะคุณผู้ชมซื้อได้คันนี้ซื้อได้ดูจากผิวพรรณภายนอกแล้วประตูฝั่งซ้ายแล้วก็ด้านหลังแล้วนะเดี๋ยวมาดูขวาแล้วก็ไล่ไปดูที่หน้าด้วยดูห้องเครื่องสตาร์ทเครื่องเช็คกันให้ละเอียดนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูและสนใจอุ้ยมีน้องมาอยู่ด้วยนะครับนี่ ใครที่สนใจอยู่นะ รีบติดต่อมานะครับ Vios ตัว Mid ตัวรองท็อปนะปี 20 นะครับเบอร์โทรแจ้งไว้ให้หน้าคลิปรีบติดต่อมาเลยประตูท้ายฝั่งนี้เป็นไงบ้างดูเหลี่ยมก่อนนะครับดูเหลี่ยมปุ๊บไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มอะไรนะครับแล้วทีนี้มาดูผิวพรรณต่อประตูหลังนะครับมีรอยสกปรกทั่วไปอันนี้นะเพราะเปื้อนฟงเปื้อนฝุ่นนะครับตรงนี้ล้างขัดสีปั่นได้ไม่มีปัญหาอะไรนะมีประตูฝั่งขวานะครับประตูฝั่งขวาที่มีสีกระเทาะบ้างเล็กน้อยตรงนี้ก็ต้องเก็บงานกันไปนะครับก็ต้องแจ้งตามตรงนะคุณผู้ชม สบายใจนะครับผมรู้สึกว่าผมสบายใจในการขายแบบนี้นะครับมันไม่ได้เป็นอะไรอะนะถูกไหมฮะมันไม่ได้เป็นอะไรนะครับมันก็เก็บงานปกติทั่วไปของรถยนต์มือสองอยู่แล้วมันมีริ้วรอยตามการใช้งานนะมันไม่ใช่แบบว่าบุบมาแล้วโอ้โหผมมาบิ้วแล้วมาขายถูกไหมฮะผมถ่ายให้ดูแบบสดๆแบบนี้นะครับเป็นการสร้างความสบายใจให้คุณผู้ชมด้วยว่ารถคุณผู้ชมมาแบบนี้นะคันนี้ที่คุณผู้ชมซื้อคุณผู้ชมจอง มันมาสภาพแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวผมทำให้มันสวยกว่าเดิมแบบนี้นะถูกไหมฮะมันเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งในการซื้อขายกันต้องพูดแบบนี้นะครับรอยครีบระบบโรงงานเดิมๆครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆยาวมาเลยนะครับรถประวัติศูนย์อยู่แล้วพวกนี้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยตอนผมขับมาเมื่อกี้ผมไปขับออกมาจากซองนะเพราะว่าเขาจอดรอปรับสภาพไว้นะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับเครื่องยนต์ก็โอเคเลยติดเท้าดี เขาเรียกว่าอัตราการเร่งเครื่องยนต์ยางแท่นเครื่องต่างๆยังปกติใช้งานได้เลยนะครับถือว่าโอเคผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะในส่วนตรงนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเดิมๆไม่มีปัญหาอะไร ฝั่งนี้ประตู นะเช็คกันให้ดูละเอียดนี่ หัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงไปสวยๆนะครับยาวๆทั้งเส้น โอเคนะไม่เป็นเปลือกส้มนะครับสีเม็ดอาร์คอยู่ครบๆคมๆทุกเม็ดแบบนี้นะครับมาให้ดูแบบสภาพสดๆนะเดี๋ยวผมค่อยเก็บแล้วกัน เก็บเลยก็ได้เดี๋ยวลืม โอเคนะครับหัวน็อตเสาบี เดิมๆไม่เคยขยับแบบนี้นะครับ สติกเกอร์ต่างๆติดอยู่ครบถ้วนสติกเกอร์ ลมยาง นี่ หัวน็อตเดิมๆแผนให้ดูสดๆนะครับทีนี้เบาะเนี่ยทำสปามันเป็นข้อดียังไงข้อดีคือคุณผู้ชมได้เห็นว่าโครงสร้างรถเนี่ยนะฮะพวกเลขตัวถังทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้โดนตีมาอะไรมาเห็นไหมฮะเดิมๆแบบนี้นะครับนี่เดิมๆนะรูน็อตต่างๆเนี่ยมันไม่เป็นสนิม เห็นไหมครับเดิมๆมันไม่เป็นสนิมเลยนะถ้าเกิดว่ารถมีจมน้ำนะครับไม่เหลือแล้วพวกนี้สนิมกินหมดแล้ว นะครับเดิมๆหมดเลยทั้ง4ตัว แป้นเบรกแป้นคันเร่งเห็นไหมฮะไม่สึกไม่หลออะไรมากมายนะครับเป็นการใช้งานปกติไม่มีสนิมนะนี่ ถ้ารถน้ำท่วมนะครับขึ้นมาแน่นอนพวกนี้ไม่เหลือแล้วเพราะมันไม่ได้เคลือบกันสนิมมานะพวกนี้ นะฮะก็สนิมขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของชี้ให้ดูว่าคลายความกังวลเป็นยังไงนะครับสิ่งอีกหนึ่งอย่างที่ต้องเก็บพวงมาลัยนะครับตรงนี้มีรอยนิดนึงเดี๋ยวผมก็ต้องเก็บพวงมาลัยให้นะเป็นปกติทั่วไปนะครับหุ้มหนังอะไรใหม่ ก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติทั่วไปนะครับที่จะต้องเก็บกันนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคสวยงามนะครับเบื้องต้นลองสตาร์ทเครื่องดูกันดีกว่าแล้วก็เปิดหน้าห้องเครื่องดูด้วย นะครับเสียบไปกุญแจมีล็อกเทคนะเขาเรียกว่าล็อกเทคด้านล่างนี่ล็อกเทคมีมาให้มีกุญแจให้2ดอกนะครับก็ถือว่าโอเคเลยมีล็อกเทค โอ้ยเดี๋ยวผมปิดลำโพงก่อนแป๊บนึง เครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะคุณผู้ชมนะสตาร์ทเครื่อง ทีเดียวติดเลยนะผมอยู่นอกตัวรถด้วยให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงนะครับอุ้ยหัวน็อต ดูกันไปทีละจุดนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับเลขไมล์ครับ 99,700 โลคุณผู้ชมกับรถ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2020 นะครับผลิตปี 20 นะครับไม่ใช่ 19.20 เป็นปี 20 แท้ๆนะครับจอทัชสกรีนกล้องถอยมีให้ครบหมดเลยนะครับนี่ตรงนี้มีให้เรียบร้อยแล้วเกียร์ขออภัยแอร์นะครับแอร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed ฐานเกียร์เป็นโครเมียมแบบนี้ นะครับเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะแอร์แบ็กคู่หน้าผิวพรรณรอบคันสวยงามหลังคาไม่มีรอยเจิมเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานนะครับประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกคุณผู้ชมครับนี่คือรถของ True Leasing นะครับประวัติของ True Leasing คือ มันมีให้ดูในศูนย์อยู่แล้วนะครับประวัติรถต้องแจ้งแบบนี้นะคุณผู้ชมใครที่กำลังมองหารถคุณภาพดีๆไว้ใช้งานสักคันหนึ่งอยากได้ Vios อยากได้ Toyota ทั้งหลายนะครับติดต่อหาผมด่วนเลยนะผมดูให้ผมดูแลให้นะครับถ้าชอบการรีวิวผมแงะให้ดูทุกซอกทุกมุมขนาดนี้แล้วนะครับกดไลค์ให้นิดนึงนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดมีอีกหลายคันให้ได้ดูกันนะครับก็มีอัปเดตให้เรื่อยๆอย่างคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ผมก็มาแงะมาแซะให้ดูกันก่อนเลยว่าสภาพรถผมมาเนี่ยเดิมเป็นยังไงชี้ให้ดูเลยว่ามีตรงไหนที่จะต้องเก็บงานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อท้ายคลิปแล้วนะฮะไปดูหน้าห้องเครื่องกันว่าสวยเดิมขนาดไหนไปรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น Dual VVTi นะครับเครื่องยนต์4สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1,500 cc 1.5 ลิตรนะครับเป็นเบนซินนะ E85 ได้เรียบร้อยแล้วสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับห้องเครื่องมาแห้งสนิทแบบนี้เลยมาร์กสีโรงงานเหลืองเหลืองน้ำเงินชมพูทั้งหลายนะครับเดิมๆนะครับผมยังไม่ได้ล้างอัดฉีดห้องเครื่องนะมันก็จะมีบ้างให้เห็นว่า มีคราบมีเนี่ยพวกไออะไรออกมานะครับหมายถึงว่าพวกคราบสกปรกทั้งหลายนะครับตรงนี้ยังไม่ได้อัดฉีดเดี๋ยวก็ต้องอัดฉีดกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ซีลเดิมๆครับซีลโครงซีลเครื่องเดินนิ่งๆแบบนี้นะฮะเดิมๆฟงฝุ่นอะไรไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มออกมาให้เห็นนะทั่วไปเลย ตอนที่ขับเมื่อกี้นี้ขับมาก็ปกตินะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะสตาร์ทเครื่องพวงมาลัยไม่ทรงไม่สั่นนะยางเทนเครื่องใช้งานได้ดีอยู่นะครับก็โอเคสวยงามนะครับเบ้าโช้คนี่สติกเกอร์มอกตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับซีลไม่เคยโดนแกะโดนแงะออกมาหัวน็อตคานหัวน็อตแก้มทั้งหลายนะครับเดิมๆนะโครงสร้างด้านหน้าเกรด A ครับหัวน็อตฝากระโปรงมีนิดนึงนะฮะในเรื่องของการขยับมานะครับมีรอยขยับมานะครับมีตรงไหนผมบอกมีอยู่แล้วนะครับถามว่าหัวน็อตฝากระโปรงทำไมขยับล่ะ ก็ทั่วไปคุณผู้ชมต้องแจ้งแบบนี้จริงๆนะครับการทำสีฝากระโปรงนะครับพวกรอยสะเก็ดหินหรือว่าคุณผู้ชมประกันชั้นหนึ่งส่วนมากนะป้ายแดงประกันชั้นหนึ่ง เคลมสี เขาจะทำยังไงคุณผู้ชมเขาไม่สามารถทำสีฝากระโปรงเก็บรอยสะเก็ดหินเนี่ยบนรถได้เขาก็ต้องถอดครับถอดแล้วฝากระโปรงไปทำสีเก็บริ้วรอยเก็บในเรื่องของ รอยสะเก็ดหินให้นะครับตรงนี้เป็นเหมือนกันทุกที่ต่อให้เข้าศูนย์เขาก็ไม่มีวิธีทำครับเขาก็ต้องถอดไปอยู่ดีนะครับยังไงก็มีรอยแบบนี้อันนี้ก็ทั่วไปนะดูยังไงต่อถ้ากังวลนะครับทำไมหัวน็อตขยับนะครับดูซีลด้านข้างนะครับซีลเดิมไหมเอาเล็บจิกนะฮะเนี่ยเล็บจิกเข้าซีลเดิมๆแบบนี้นะครับตาปั๊มโตโยต้าเนี่ยผมให้ดูนะครับ ฝาโปรงเดิมแท้โตโยต้านะครับรูเดิมๆแผงกันความร้อนเดิมๆเนี่ยรูน็อตทั้งหลายนะรูระบายอากาศทั้งหลายเนี่ย เดิมๆไม่เคยโดนบิดโดนเบี้ยวออกมานะครับด้านบนเนี่ยเล็บจิกเข้าซีนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สบายใจได้นะครับว่าโอเคมันเก็บริ้วเก็บรอยมาปกติทั่วไปนะครับเนี่ยแก้มเดิมๆคานเดิมๆให้ดูละเอียดละเอียด นะครับ สบายใจได้นะคุณผู้ชมการซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับเราการันตีคุณภาพเกรด A นะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รถคันนี้ True Leasing นะครับรถของหน่วยงาน True Leasing ประวัติศูนย์ทุระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกอยู่แล้ว แล้วเป็นปี 20 แท้ๆเลย หายากนะปี 20 แท้ๆนะครับรู้สึกว่าต้นปีผมจะมีอยู่คันหนึ่งแล้วก็ขายไปแล้วนะคันนั้นไมล์ 7-8 หมื่นนะครับคันวันนี้มาอีกคันหนึ่งเป็นปี 20 แท้ๆเหมือนกันไมล์ 99,000นะครับก็ถือว่าสวยเลยนะครับก็มีริ้วมีรอยตามการใช้งานปกติทั่วไปของรถยนต์มือสองนะที่จะต้องเก็บงานเพิ่มเติมกันนิดหน่อยนะครับแต่สภาพรถเนี่ยโครงสร้างต่างๆคือเดิมแท้ 100% ไม่มีการชนหนักมานะครับตรงนี้ตรวจสอบให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวมีตรวจรถให้อีก274จุดนะครับสำหรับใครที่สนใจนะติดต่อมาได้เลยนะครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผมเนี่ย add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยโดยตรงที่ผมนะครับก็เบอร์โทรแล้วก็ไลน์นะครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวเป็นไลน์ส่วนตัวเลยนะครับยิงตรงผ่านผมโดยตรงนะไม่ต้องผ่านใครนะครับไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์ไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับถ้าอยากคุยกับผมดูคลิปผมแล้วถูกใจการรีวิวอยากคุยอยากปรึกษานะครับโทรเบอร์หน้าคลิปได้เลยนะครับเป็นเบอร์ส่วนตัวเลยยิงตรงถึงผมโดยตรงนะครับไม่มีคนอื่นรับสายแน่นอนนะตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2020 นะฮะเป็นรถหน่วยงานของ True Leasing นะครับประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะฮะหรือว่าทุก 6 เดือนเขาจะเรียกเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับการันตีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ แล้วก็กลับสีกอไม้เปลี่ยนเครื่องตรงนี้ตัดออกได้เลยเพราะว่าประวัติศูนย์มีบ่งบอกให้ทุกอย่าง รถอะไรก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมการเปลี่ยนเครื่องเอ่ยการเปลี่ยนทะเบียนหรือโอนย้ายอะไรเอ่ยนะครับมันลงอยู่ในเล่มอยู่แล้วนะครับมันลงอยู่ในสำเนาเล่มอยู่แล้วตรงนี้สบายใจได้ทุกอย่างมันเป็นหลักฐานไปหมดนะครับสมัยนี้ผมเข้าใจว่าหลายคนมองว่าเอ้ยอยู่ไกลอ่ะจะโดนหลอกไหมอะไรไหมโอ้โหคุณผู้ชมดูนะผมไม่ใช่เต็นท์ผ้าใบนะผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่ใช่เต็นท์ผ้าใบนะผมขึ้นโครงสร้างเหล็กรถทั้งหมด450คันนะกว่าด้วยตอนนี้พอซื้อเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับกว่าด้วยนะฮะมั่นคงนะครับผมจะยกไปไหนเนี่ยผมจะทุบตึกทิ้งไหมแล้วก็หนีคุณผู้ชมกับรถราคา 3-4 แสนนี้ไหมนะ มูลค่ากว่าพันล้านนะครับบริษัทเพชรยนต์นะก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ การรีวิวนี้ก็ขอบคุณมากนะสำหรับใครที่ดูจนจบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ